ผมไปเคยไปหลายเวทีถามว่าหลักสูตรคืออะไร อาจารย์รู้ไหมว่าหลักสูตรคืออะไร หลักสูตรคือแผนการจัดประสบการณ์นะฮะ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้พัฒนาการให้บรรลุเป้าหมาย ตามมาตรฐานที่กำหนด มาตรฐานคืออะไร คือแผนการจัด แผนการจัดประสบการณ์ ให้ผู้เรียนได้แสดงออก ตามที่มาตรฐาน แต่ตามที่ที่หลักสูตรกำหนด เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ แล้วจะจะไม่หลงทาง นะครับ เนื้อหาสำคัญไหม สำคัญมากครับ เนื้อหาสำคัญมากครับ เพราะอะไร เพราะเนื้อหาคือบริบทของคนไทยทั้งประเทศ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สังคมจากบ้านไปสู่สังคมประเทศ เห็นไหมในวิชาสังคม ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติ วิถีชีวิตในการดำเนินชีวิต ภูมิปัญญาทางด้านศิลปะ เห็นไหมฮะ การครองตน ตลอดเวลาวิถีในการดำเนินชีวิตในระหว่างวันของคน วิชาพวกนี้ต้องเรียนหมดครับ นะตัดออกไม่ได้ แต่เรียนอย่างไรให้เด็กเข้าใจรู้ความหมายและเห็นคุณค่า และกลายเป็นความรู้ของเขาตกผลึกในตัวเขา และไม่มีวันลืมอีกต่อไป อาจารย์ขี่จักรยานเป็นไหมครับ เวลาอาจารย์จับจักรยานอาจารย์ท่องไหม ขี่ได้เลยไหม ขี่เป็นตั้งแต่อายุสิบสองขวบจนทุกวันนี้ยังไม่เคยลืมเลย ว่ายน้ำเป็นแล้วก็ไม่ไม่ไม่เคยลืม ลงเมื่อไหร่ว่ายได้เลย ไม่ต้องท่อง เหมือนกันครับกับการเรียนตามหลักสูตร แต่เราไม่ใช่เราแยกส่วน นะเราอ่านเราท่องเราสอบแล้วเราก็ลืมเลยครับ เด็กบางคนลืมวันนั้นเลยนะ เด็กบางคนอีกอาทิตย์หนึ่งลืม และมีประโยชน์อะไร นะครับ เราเป็นครูที่พ่อแม่ นะไปกู้เงินมานะจำนวนมากๆคนจนนะ แล้วให้มาเรียนหนังสือหวังได้ความรู้ แต่ความจริงไม่ใช่ บางคนเรียนสิบเก้าปีไม่มีความรู้เลยครับ ผมเช็คผมทำวิจัย ตอนผมอยู่สภา ปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา ลืมหมดเด็กมหาวิทยาลัยก็ลืมหมดเลยครับ มันเหลือเชื่อไหม อ้าวแล้วเขาจะไปทำ อะไรต่อในชีวิตของเขา